โอ้ ครับโอ้ สีสันเป็นตาแซ่บครับ ลาบเป็ดสูตร เสี่ยตี๋พัทยา สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ เมนูลาบเป็ดนะครับลาบเป็ดเนี่ยนะครับ ผมทำเองเลยนะฮะเพิ่งถอนขนแล้วเมื่อกี้ครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการ เอาหนังมันออกนะครับ พี่น้องเอาหนังมาเพื่อที่จะเอามาซอยนะครับ ซอยใส่กับลาบนะครับ ส่วนซี่โครงมันก็จะเอาต้มเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ การแล่หนังนะครับ นี่ครับ นี่ครับแล่หนังมันออก เห็นไหมครับหนังมัน โอ้โห นี่นะครับหนังเอาไว้ซอยใส่ลาบนะครับเนาะ โอ้ย แค่ เข้ากันแล้วเนื้อมันนะครับ เพื่อที่จะมาลาบเนี่ยครับ แล้วเนื้อมันล้วนๆเลย เนื้อหน้าอกมัน นี่นะครับ เนื้อหน้าอกมันที่จะลาบได้นะครับ ส่วนซี่โครงกระดูกมันกับต้มพี่น้อง ต้มแซ่บๆเนี่ยครับเนื้อหน้าอกมันโอ้โห
ต้มให้แห้งซดน้ำ
ทุกวางสั่น ต้มดีๆวิ่งเขาปลาปูสาดนั่งเบิ้งมาเนี่ย นี่ครับ เนื้อหน้าอกมัน อู้ซอยลาบพี่น้อง ต้มแซ่บ สับแล้วนะครับก็จะได้แบบนี้โอ้โหนี่นะครับกินจุ่มพร้อมนะครับนี่อันนี้ต้มเลยนะครับผม ต้มอันนี้ก็ปิ้งครับพี่น้องนี่อันนี้มักปิ้งนะครับเป็นหัวมัน ทาเกลือเรียบร้อยนะครับผมเหยียบเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็น หนังนะครับหนังกับไตมันนะครับแล้วก็ตับด้วยนะครับผมแล้วก็เนื้อนะครับนี่ครับเนื้อมัน นี่นะครับอันนี้ก็จะซอยลาบนะครับนี่เนื้อมัน นี่ครับ ซอยลาบนะครับมาพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับหม้อเดือดแล้วเอานี่ลงเลย นี่ โอ้ ครับโอ้ หรือว่าสีฟักก็ได้นะครับได้สีก็ได้ เพื่อความรวดเร็วไล่บอกฮอตเลย เขาสีได้หูว่า มันสับละเอียดบ่นะครับนี่พี่น้องอย่างหน่อยมันก็เป็นคำแล้วเนาะ อย่างน้อยมันก็เป็นคำแล้ว สับไปเลย ต้มเป็ดนะครับพี่น้องเริ่มเปื่อยแล้วนี่นะครับโอ้โห ใส่ใบมะขามอ่อนไปแล้วด้วยครับนี่ โอ้ย ยันสมมาถึงพี่น้องนะครับตามด้วยมะขามเปียกต่อเลยนะครับนี่ รส ขาดบ่ได้เกลือได้พี่น้องนะครับบ่ซั่นมันจืดเพราะว่าเราต้มใส่น้ำเยอะนะครับนี่ เกลือ นี่ครับโอ้โห รสดีจักหน่อยนะครับพี่น้อง เพิ่มความกลมกล่อมเนาะ ปิดฝาไว้บาน บัดนี้ยกหม้อไปพี่น้องเอาไปตั้งเตาแก๊สหลังบ้านให้มันสุกเร็วกว่าเดิมนะครับแล้วก็เซียวอันนี้ลวดมันครับ ครับอันนี้ก็ลวนต่อเลย ปั๊บ นี่นะครับ หนังกับเนื้อที่เราซอยไว้สับไว้ ลวนเลย สดๆพี่น้องนะครับหลังบ้านปลูกไว้เองนะครับนี่ โอ้อย่างงามเลยเขาเอิ้นใบตูมมาเล่นะครับนี่ โอ้ย นะโอ้ โอเคครับบุกเคียก็มีนะครับ ใหม่ๆเลยว้าโถ กรอบเลย ได้แล้วนะครับพี่น้องผักแก้มผักแก้มไป โอ้เรียบร้อยครับพี่น้องเลยนะครับ ร่วนหอมๆเลยสุกแล้วนะครับปรุงครับบาดนี้ นี่ครับพริกผง รส เกลือเล็กน้อยนะครับนี่อย่าให้มันเข้ม ใส่หลายกับหอมเลยพี่น้องครับนี่ ใส่หลายโพดกับบ่ดีนะครับมันสิแหย่นะครับพี่น้องประมาณนี้กำลังงาม โอเคครับน้ำมะนาว สีสันเป็นตาแซ่บครับ ลาบเป็ดสูตร เสี่ยตี๋พัทยา ชื่นใจจัง นะครับผักแก้ม แซ่บๆเลยไป โอ้โห ปลา โถ โอ้ยหอมๆเลยว่ะ ต้มไปประมาณชั่วโมงหนึ่งครับพี่น้องน่าสิเปื่อยอยู่นะครับปลาโถ เฮ้ยฮ้อนพี่น้องเอ้ย ว้าวพุ่นน่ะพี่น้อง <laughs> ล้นล้นล้น นี่นะครับอุ้ยข้าวสวยฮ้อนๆ มาครับ ใส่รสบาดนี่ ผักสดจากหลังบ้าน ชิมต้ม เดี๋ยว ต้มกระดูก หนัง หอมใบบัวขามอ่อนพี่น้อง ป๊าดโถ่ เฮ้ย บ่ซื้อซะพี่น้อง เวลาเฮาไปกินร้านหรือว่าไปกินไสก็แล้วแต่ บางทีมันบ่ค่อยถูกปากเฮานะครับ บางทีก็เป็นเป็ดที่ว่าแช่เย็นไว้หลายมื้อ บางทีก็มีกลิ่นมั่งก็มี อันนี้ไม่ได้เอ่ยถึงร้านไหนนะ แต่เราเคยเจอมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เลยไปซื้อเป็ดตัวเป็นๆมาพี่น้อง มาเฮ็ดกินเอง แซ่บเสยพี่น้อง รสชาตินี่เราก็ปรุงตามใจปากเราเลยนะครับ เฮ้ย ลำ นี่หนังมัน ทีเด็ดเลยหนัง หนัง ทีเด็ดเลย พี่น้องครับ ทีเด็ดอีกหม้องหนึ่ง ปิ้งนะครับ ปีก ขาหลังแล้วก็ปิ้งหัวมัน หอมชื่นใจ โอเคพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม เอาลาบเป็ดมาฝากครับวันนี้นะครับ เมนูเด็ดอาหารมื้อเย็น สวัสดีครับ เกินไปหัวหน้า